ตอนนี้สว่าง จากลำปางมาสว่าง
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีความยินดีและปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เชิงเกษตรนะครับเรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงในวันนี้ครับ
ที่เหตุการณ์ปกติครับ ยินดีต้อนรับครับ
ราชทัณฑ์
สู่สังคมให้กับ
เรามีเครื่องพิมพ์ใช่ไหม
เราเชื่อ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
รับวงโปงลางคีตศิลป์วาไรตี้เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์
อ่านลำเปล่า ไดโนเสาร์สกาฬสินธุ์ พวกเราวงโบราณ
มีการต่อตัวด้วยนะคะสำหรับกองยาวบ้านเรา แสดงถึงความ
กาฬสินธุ์ของเรานะคะซึ่งได้จัดโชว์แสดงผลงานนะคะการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาค่ะของศูนย์แคร์เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ครับเราได้จัดแสดงนะครับบริเวณซุ้ม วาดภาพเหมือนนะครับของพี่น้องผู้ต้องขังด้วย น้ำท่วมนะอยู่ เยอะแยะมากมายนะครับหลายเกจิอาจารย์
ที่ผ่านมานะคะ หลวงตาสินทรัพย์นะคะสาร
กินไม่ทันเลยเว้ย
ครับผมซึ่งแพะบริเวณตรงนี้นะครับ
การฝึกวินัย การลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเองทำให้ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีนโยบายขับเคลื่อนโครงการเรือนจำท่องเที่ยว รวมเรือนจำหัตถกรรม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของจังหวัด
ผู้อำนวยการทัณฑสถาน สถานกักขังนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็มาที่นี่ก็รู้
3 ครับผมขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยครับ โอ้โหครับผมก็
ค่ะการเปิดเรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงเยี่ยมชมที่
ครับผม
Hall of Fame นะคะหอเกียรติยศของเรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงค่ะ
บริเวณหอเกียรติยศนะครับ ก็จะเป็น พื้นที่ที่ทางเรือนจำชั่วคราวโคกกายแรงใจนะครับ ของพี่น้องผู้ต้องขังรวมถึงเจ้าหน้าที่นะครับในการ
การเปิดนะคะเป็นที่แรกนะคะในรอบนะคะการเรียนรู้ต่างๆรวมกันทั้งหมด11ฐานด้วยกันนะคะซึ่ง ครอบครัวนะคะที่เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ
ครับผมซึ่งปอนนะครับ เป็นพืชที่เรียกว่าปุ๋ยธรรมชาตินะครับในช่วงที่
ครบแล้วยังเด็กอยู่ยัง
ก่อน ที่
ยังไม่เคยสอบนะ
มานะครับ เราจะ
เมื่อท่านมาเยือนที่เรือนจำชั่วคราวโคกคำม่วงประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นต้นพยอมค่ะท่านใช่ค่ะเป็นต้นพยอม แล้วก็เก็บไม้กลับเข้ามานะคะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นไม้ที่เราซ่อมบ้านพักนะคะบ้านพักของข้าราชการก็เหลือเศษไม้นะคะ
นะครับผมเจ้าหน้าที่เราก็มีอีกหน้าที่หนึ่งนะครับอีกหน้าที่